มือนี้เนาะ
ค่ะ
สดสดร้อนๆเลยกำลังออกอากาศอยู่เนี่ยรายการ Today Show นะครับผมที่ช่อง 3
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะแต่เราไม่ได้ดูทีวีแต่เราดูแบบทางผ่านโทรศัพท์อยู่เนาะ
จะเป็น ใช่ ครับผมเป็นคุณแอนกับคุณบอยเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็คุณแม่กับคุณพ่อก็มาในตรีมชุดสีแดงนะคะแล้วก็
ครับ
รายการ Today Show เนี่ยก็คือได้ออกไปรอบหนึ่งแล้วล่ะคุณพ่อกับคุณแม่น่ะได้ออกไปครั้งหนึ่งแล้วก่อน
อืม
ตั้งแต่เป็นคู่รักกันนะคะแล้วตอนนี้ก็คือเป็นคู่แต่งงานแล้วไงแล้วก็รายการนี้ก็ถ่ายทำไปตั้งแต่
อืม
เมื่อเดือนที่แล้วเนาะแล้วก็ออกอากาศเดือนนี้ก็เราก็ได้ติดตามตั้งแต่ตอนที่ทั้งสองคนได้ไปถ่ายทำนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วเราก็รอชมอย่างวันนี้เราก็รอชมก็ชมไปแล้วนะคะแต่ว่า
อืม
ก็อย่างว่าอะไรก็รีบมาเล่าข่าวเมาท์มอยให้พี่น้องฟังว่าเห็นลุคในตรีมสีแดงแล้วแต่ว่ามาเห็นลุควันนี้ในรายการที่อยู่ทางช่อง
ครับผม อืม
Workpoint
ครับผมก็คือรายการหมอลำไอดอล
รายการหมอลำไอดอลเป็นธีมสีดำ
โอ้ใส่ชุดสีดำโอ้ เนี่ยเราก็เรียนแบบเขาเห็นเขาใส่ชุดดำแล้วเขาสวยเขาหล่อ
เออก็นี่ไง เอาเหรอเออก็นี่ไงแล้วฉันสวยหรือเปล่าล่ะ
อ่า เออ
ไม่สวยก็ต้องชมบ่าวโจ้รู้อยู่เออเดี๋ยวคือไม่สวยพี่น้องสิเป็นแบบนี้เลยค่ะไม่เออ
เนาะ เมื่อเช้านี้ก็เราก็ได้นั่งดูทางของบอยศิริชัยเนาะได้ออกได้ไลฟ์
ค่ะ
ในเพจ
ค่ะหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
คณะหมอลำใจเกินร้อยเราก็ได้ดูคือเป็นภาพบรรยากาศเนาะของรายการหมอลำไอดอล
แล้วเห็นว่าไปถึงก่อนเพื่อนด้วยใช่ไหม
ไปถึงก่อนเพื่อนก็เลยใส่ชุดดำตอนแรกอะแปลกใจว่าเอ้าคนอื่นเขาใส่ชุดในธีมขาวหมดเลยทำไมบอยศิริชัยใส่ชุดดำคนเดียวหรือว่าเป็นแบบว่า
ค่ะ
เป็นแสดงเป็นตัวโกงเป็นเจ้าพ่ออะไรหรือเปล่าเออเป็นจอมมารในหนังจีนอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยบอยศิริชัยก็ได้บอกท้ายคลิป
เออ จอมมาร แต่หล่อใช่ไหม
หล่อหล่อหล่อชอบเราชอบลุคนี้ทำให้บอยศิริชัยดูหล่อดูเข้มมาก
อืมชอบลุก ใช่
เหมือนพระเอกหนังจีนเลย ทีนี้บอยศิริชัยก็ได้บอกใน
หล่อเข้มมาก
ท้ายไลฟ์นะครับบอกว่าที่ใส่ชุดดำไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยเพราะว่าบอยศิริชัยมาก่อนแล้วเขาก็เลยได้ให้ถ่ายก่อนไงถ่ายเหมือนเขาได้ถ่ายโปรโมทเนาะถ่าย story ของรายการอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ sorry ค่ะ อ่า
ก็เป็นลุคที่หล่อมากแล้วหลังๆมาก็คือพอแอนอรดีเปลี่ยนมีรูปมาให้ดูไหมฮึ
ค่ะ มีในรูปมี
มีไหม
ไหมหมอลำไอดอลไหม
มันเป็นแล้วแอนอรดีอ่ะที่แอนอรดีใส่ชุดออกดำๆไง
แต่ว่า ใช่ที่คุยกับแม่อิ๋วอะ
มี ใช่
ที่คุยกับแม่อิ๋วอะเนาะ วันนี้ก็น้องแอนก็ได้พบกับแม่อิ๋วนะคะคุณแม่ของทางด้าน
ครับผม
หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ก็คือ
ผู้บริหารปฐมบันเทิงศิลป์
ชายผู้บริหารปฐมก็คู่กับพ่อดับสอนนั่นแหละเนาะ
ครับผม
ก็คือไม่ได้เจอกันหลายปีอะบ่าวโจ้แล้วได้มาเจอกันวันนี้รู้สึกว่าเนี่ย
อืม ในรอบหลายปีนี่ไง
แล้วก็น้องแอนก็เนี่ยชุดดำให้ถูกดูสิบ่าวโจ้
เป็นคนที่พาแอนอรดีเนี่ยเข้าวงการครั้งแรกเลยน่ะ
ใช ก็คือน้องแอนน่ะเป็น เรียกได้ว่าเป็นนักร้องประกวดนะคะชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์แล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศนะคะแล้วทางคุณพ่อดับสอนน่ะก็กับคุณแม่อิ๋วเนี่ยไปชักชวนมาอยู่ด้วย
ครับ ครับ อ
นะคะแล้วก็เป็นคณะหมอลำวงแรกนะคะที่น้องแอนอรดีได้ขึ้นเวทีพอขึ้นเวทีในช่วงแรกก็เป็นนักร้องก่อนนะคะแล้วก็พอเป็นนักร้องปั๊บคุณพ่อคุณแม่ก็ฝึกให้หัดร้องหัดรำก็เลยได้ขึ้นมาเป็นนางเอกหมอลำค่ะ
ืม ครับ อืม ครับผม นี่ลูกนี้เหมือนนางพญาเลยนะ
เป็น ก็คู่กับพ่อนี่แหละ
อยากรู้ว่าแม่แอนกับแม่อิ๋วเนี่ยคุยอะไรกันให้เข้าไปฟังนะครับผมในวิดีโอเนาะของเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับไปฟังเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ค่ะเพจ อ่า
นี่แอนอรดีมาในลุคสีดำ ดำนางพญานะพี่น้องนะ
ค่ะเรียกได้ว่าดำก็คือแบบดำแบบสวยทั้งสวยทั้งหล่อทั้งสองคนนะเนาะ
เอ๊ะเรามาพูดถึงหมอลำไอดอลนี่
ค่ะ
แอนอรดีนี่คือมาเป็นกรรมการ
ค่ะ
คู่กับบอยศิริชัยแล้วก็อีกคนหนึ่งของทีมเขาคือคุณต่ายสุวนันท์ใช่ไหมทีมนี้นี่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
วัดดูจากความสามารถของทั้ง3 คน
ใช่แต่ที่แรกอ่ะเปิดตัวกรรมการคู่ก็คือเราก็เห็นว่าจะเป็นบอสบอยศิริชัยแล้วก็ซอแอนอรดี
อืม อืม
แต่พอบอกว่ามาเปิดเป็นมี ดารารับเชิญแล้วก็ศิลปินรับเชิญ
ดารา อืม
เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นแอนดีเป็น
เปลี่ยนให้แอนอรดีไปเป็นดาราแล้วก็ให้บอยศิริชัยเป็นหัวหน้าแล้วก็ให้ต่ายสุวนันท์เนี่ยมาเป็นศิลปินในวงมาสมทบ
ไปเป็นดารารับเชิญ เป็น อ่าใช่ค่ะ
นี่แหละเพราะตอนแรกอ่ะตอนแรกเราก็ตกแอบเซอร์ไพรส์อยู่ว่าเอ๊ะเห็นคู่อื่นมันจะเป็นคู่ในวงไงเข้าใจไหมสาวสีเป็นศิลปินในวงแต่ของแอนอรดีเนี่ยแอนอรดีก็ยังไม่ใช่คือศิลปินในวงของใจเกินร้อยใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วการที่เอาแอนอรดีมาเป็นดารารับเชิญเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือโอเป็นเรื่องที่โอเค
โอเค เราชอบ
ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่ เก่งมีประสบการณ์เหมาะสมมากที่จะมาเป็นผู้นำทีมของฝั่งใจเกินร้อย
ค่ะ อ่าเราอยากดูรายการแล้วว่าบ่าวโจ้เราเห็นแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็ดูรายการ
อยากดูใจจะขาดแล้ว
Today Show มันก็ยังไม่จบแต่ว่าก็เป็นคำตอบเป็นคำถามที่จะได้เห็นได้ในทุกๆรายการเนาะแล้วก็บอสบอยศิริชัยก็ยังได้บอกอีกว่าคือที่ได้เร่งแต่งงานนะเพราะคุณแม่ด้วย
ครับ อ๋อ
น้องแอนก็เหมือนกันซอแอนอรดีก็เหมือนกันเหมือนกับคุณแม่เขาก็เร่งด้วย
ครับ
เขาอยากได้หลานนะบอโจ้ นี่ไง
อ๋อนี่ไงกำลังถ่ายออกอากาศอยู่เอ๊ะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆหรอ
ค่ะ ตัวอย่างค่ะ
อ๋อตัวอย่าง
ตัวอย่างค่ะ แค่ตัวอย่างก็น่าดูแล้วพี่น้อง
เปิดให้ดูคร่าวๆก่อนเปิดให้พี่น้องเบิ้งคร่าวๆก่อนพี่น้องจะไปเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องไปดูทีวี ค่ะ
อ่ะเปิดเสียงได้ไหมสาวสี
ใครที่ดูทีวีก็จะเป็นช่อง 3
ยายหนูกับแม่
นี่อ่ะ
33
โอเคเนาะอยากให้เข้าไปดูรายการ
จริง ๆ เรื่องแต่งงานเนี่ย ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นคือแม่นะ
ยายหนูกับแม่หนูยิ่งแบบโอ้โห
นี่ อันนี้คือรายการ Today Show
ลูกเค
ใช่ค่ะ
ยลูกเค
เนาะที่กำลังออกอากาศอยู่ในตอนนี้นะครับ
ย
ค่ะ
ผม
ดูทีวีกด
ส่วนใครดูไม่ทันก็น่าจะมีย้อนหลังให้ดู
33 ดูมือถือกด3
มีนะคะ
ช่อง 3พี่น้องครับ
อืม โอเค ยังไงก็ไปดูกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
จริง ๆเรื่อง
อ๋อ นี่ไงภาพบรรยากาศ LD ก็เอามาลง
ค่ะ
LD แฟนเพจ
ค่ะ
นี่ดิโซแอนมาในลูกแรก
อืม
แรกพี่น้อง
ตอนบวงสรวง
ใช่
แต่ฉันชอบลุคพ่อบอย
ใช่ไหม ปึ้ม
พี่น้องพัดลมกับพัดสาวสีนะคะไม่เปิดก็ไม่ได้เพราะว่าร้อน
เปิดให้เบิ้ง ร้อน
จะบอกว่า
เราจะ
หัวผมยุ่งเหยิงก็อย่าว่าสาวสีนะ
อยากเช็คคิวงาน
อืม วันนี้ไปที่ไหนคะ
วันนี้นะครับวันที่ 9 เนาะคิวงานของ
ค่ะ
LD ก็จะมี บันทึกเทปรายการหมอลำไอดอลนะครับผมที่ Workpoint Studio นะครับผม <coughs> โอ้ขออภัย <coughs> อืม
สี่ทีมทั้งสี่ทีม แล้วก็เวลาก็คือ10 โมงที่ผ่านมาที่เราดูนั่นแหละค่ะ
อืม อืมอ๋อแสดงว่าวันนี้ไม่มีงานอันนี้ใช่ไหม
ค่ะก็น่าจะบันทึกเลยนะ
ครับเนาะใช่เพราะว่าแต่งชุดแล้วไง
วันเนี้ยเพราะว่า คือใช่ก็แต่งชุดแล้วน่าจะดำเนินรายการในช่วงแรกแล้วล่ะคิดว่านะ
เป็นเทปแรกเลยใช่ไหม อืม
เพราะว่ารายการนี้ก็ไม่ได้เป็นรายการสดอะเนาะก็ต้องบันทึกเทปไว้ก่อนนะคะพี่น้อง ก็มารอลุ้นกันค่ะว่าผังรายการแรกเปิดมาจะเป็นยังไงแต่ว่าเมื่อคืนนี้ที่ไหนนะ
เอ้ย นี่
เห็นบอกว่าคนนี่แบบว่า
นี่เขย่าโลกนี่คืออะไรผมตกใจเลยผมเปิดมานี่แอนอรดีแฟนเพจบอกว่าขอบพระคุณเหรอ
ตั้งแต่งาน ตั้งแต่งานบักไม้แล้ว คนเยอะอันนี้ก็คนเยอะอีกงาน
ขอบพระคุณมหกรรมคอนเสิร์ตเขย่าโลก
อืม
พี่น้องชาวบางพลีกทมฝนตกหนักขนาดไหนก็สู้ไปด้วยกันขอบพระคุณมาลัยน้ำใจหน้าเวทีทุกคนเลยโอ้ฝนตกคนขึ้นหลายปะนี่พี่น้อง
ค่ะ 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 ใช่แล้วว่าบ่แม่นมีฝน
นี่ฝนตกเรานึกว่าไม่มีฝนนะ
ค่ะ
ป๊าดคนแหม
ค่ะ
คนแหมพี่น้องเบิงให้เบิงพูน่ะ คือฝนตกจริงเหรอทำไมคนเยอะขนาดนี้
ค่ะ
เป็นอรดีแบนอ๋อ
อ่ะยังไงก็ ใช่อรดีแบนด์แล้วก็พ่วงด้วยบอสบอยศรีชัยก็แพ็คคู่แล้วเนาะช่วงเนี้ยค่ะ
บอยสิริชัย ครับ
ค่ะ
สามารถไปติดตามรับชมคิวงานเนาะของแอนอรดีได้ที่แอนอรดีแฟนเพจ
แล้วก็เห็นแม่แอนเปิดเพจใหม่ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่แอนอรดีแอนอรดีนะคะเป็นเพจฝากไปติดตามด้วยละกันค่ะแล้วก็ความเคลื่อนไหวทุกอย่างก็จะลงในเพจนั้นนะคะค่ะ
ครับ ไหนขอส่องเพจใหม่ซิเราจะได้โปรโมทจะได้เขาเรียกว่า
มาส่องสิจ๋า เราเข้าไปแล้วนะติดตามแล้วนะคุณมาโจ้ยังนี่ไงคะ
บอกแฟนคลับด้วยยังเรายังไม่เห็นนะ
นี่ค่ะ
แอนอรดีแอน
ที่ดอกไม้ทัดหัวค่ะ
อรด
นี่ไงี สามีเขาก็แชร์อยู่นะ
อรดี
นี่เราจะได้เห็นอีกมุมแอนอรดีถ่ายทางนี้ใช่
แอนอรดีแล้วก็เป็นขีดใช่ไหม
แอนอรดีถ่ายคลิปทางนี้
ขีด เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าวเด้อผมสีหาให้เบิ่งว่าเพจแอนอรดีอันไหนฮือเธอ
บ่าวโจ้ยังไม่เห็นใช่ไหม เอาก็บอกว่าแอนอรดีเว้นวรรคก่อน
ก็เว้นแล้วนะ
เดี๋ยวเชิญก็ได้เชิญได้ไหมคะ
เอาของเธอไปโชว์มาอ๋อของมันต้อง
เชิญเพื่อนเดี๋ยวเราเชิญเธอไปก็ได้
มานี่ก่อนปึ๊บ แอนอรดี
เราเชิญเธอไปแล้วนะคะต้องเชิญเพื่อนก่อนพี่น้องเพื่อนบ่นว่าไม่เนี่ย
คือพอเห็นว่ะ
พี่เขาเชิญไปแล้วนะ
ทำไมหายากจัง อ๋อเชิญให้ติดตามนี่เหรอ
ค่ะ
ถูกใจ
ไปค่ะไปค่ะ
แล้วก็ดูตรงไหน
ไปค่ะไปดูค่ะ
นี่พี่น้องครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวแม่เนาะ
แอนอรดีเปิดเพจใหม่นะครับผม
แล้วก็ลงคลิปยาวๆเลยเนี่ยพี่น้อง
พิมพ์ไปว่า แอนอรดีเป็นภาษาไทยก่อนแล้วก็เค
แอนเว้นวรรคอรดีแล้วก็ขีดแล้วก็
ครับ
แอนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เว้นวรรคอรดี
ครับผมตอนนี้มีผู้ติดตาม 17,000 คนแล้วนะครับผมเพิ่งเปิดวันเดียวเนาะกดติดตามแล้วอย่าลืมนะ
เปิดวันเดียวค่ะพี่น้องเปิดวันเดียว เพิ่งเปิดไปแค่2 นาที 3,000 จากเมื่อวานนะจ๊ะเปิดไป2 นาทีนะคะเมื่อวานนี้สาวสีไปกดแล้ว
แค่รูปโปรไฟล์ก็กินขาดแล้วพี่น้องเอ้ยคุณเบิ่งแม่
นี่
อืม
น้องแอนก็มาไลฟ์สดคอมเมนต์ด้วยนะคะ
มาไปเนาะเราฝากไว้แค่นี้แหละฝากติดตามเพจใหม่ของแอนอรดีด้วยนะครับฝาก
นะ ค่ะ ค่ะเราจะได้ดูความเคลื่อนไหวของน้องแอนได้ทุกๆวันแล้วค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ฝากติดตามรายการหมอลำไอดอลแล้วก็อย่าลืมรายการ Today Show ที่กำลัง on air อยู่นี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ